หลุมสิวแบบลึกลงไป atrophic scar เป็นแบบบุบลงไป ซึ่งหลุมสิวแบบบุบลงไปเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ประเภทนะคะ อันหนึ่งคือ ice pick ก็คือหลุมแบบจิกลงไป ปากแคบแล้วก็ลึก อันนี้แก้ยาก แต่ว่าก็แก้ได้ วิธีการแก้ก็อาจจะใช้ ที ซี เอ crossing technique เป็นการแต้ม ที ซี เอ ลงไป โดยตัวยาค่ะ มันไปเคลือบทั้งหมดของหลุมทำให้เกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ หลุมจากที่ลึกแหลม มันก็จะค่อยๆตื้นขึ้น มันก็จะอาจจะต้องใช้จำนวนครั้งหลายครั้ง แต่ว่ามันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆต่อไปอันที่สองนะคะก็คือ box scar นะคะ เป็นลักษณะลึกลงไปเป็นเหลี่ยมเหมือนก้นกล่องอย่างนี้อ่ามักจะเกิดตามแนวกรอบหน้า เราจะสังเกตว่าตัว box scar เนี่ยขอบมันจะดูชัดๆ แน่นอนว่า box scar เนี่ยมันจะมีพังผืดรั้งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการรักษาอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีหลายเทคโนโลยีร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็น fractional pico fractional microneedle อาร์ เอฟ ร่วมด้วยช่วยกันทำให้ผลการรักษาดีขึ้น แล้วอีกเทคนิคหนึ่งที่ดีมากๆก็คือการ subcision ต่อไปอันที่สามนะคะก็คือ rolling scar rolling scar นะคะก็คือเป็นหลุมสิวแบบตื้น จะเป็นลักษณะโค้งนะคะ จะเป็นรูปกลมๆ หรือรูปรีๆก็เป็นได้ คล้ายๆก้นกระทะ หลุมสิวเนี้ยจะมีความรุนแรงน้อยกว่าประเภทอื่นนะคะ จะหายได้ง่ายมากกว่าประเภทอื่น เพราะฉะนั้นการทำเครื่องก็จะรู้สึกว่าเห็นผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้เร็วที่สุดเนี่ยก็คือเป็นการแก้พวก rolling scar ส่วน box scar เราก็อาจจะต้องทำ subcision ร่วมด้วย หรือถ้าเป็น ice pick เราอาจจะต้องทำการแต้มอนุพันธ์กรดร่วมด้วยค่ะ